จับอะไร น้องจับอะไรเนี่ย
ฮะ
จับอะไร
จับอะไรกัน อันนี้บ้านไก่อ่ะ
หืม
อันนี้บ้านไก่
หืม บ้านใครไม่รู้บ้านพี่อะไรนะ พี่แมวเหมียวหรือเปล่า
เปิดไปดูได้ไหม
หืม
เปิดไปดูทำไมเปิดไม่ได้ล่ะ
เปิดไม่ได้เพราะว่าเขาล็อกไว้แล้ว
ก็ล็อก